สวัสดีค่ะ มาคุยกันถึงเรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อ นะ ได้ยินหลายๆท่านเพื่อนๆเราหลายๆคน เพื่อนฟาร์มหลายๆที่ บ่นกันในเรื่องของราคาสินค้า ราคาการเลี้ยงจิ้งหรีด นะว่าราคาถูก หัวอาหารแพง ขาดทุนโน่นนี่นั่นคือได้ยินเยอะมากได้เห็นโพสต์ต่างๆมากมาย นะแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆมากมาย ก็เลย อยากจะแชร์มุมมองแบบนี้มุมมองที่น้านิดกับน้าพจน์เลี้ยงจิ้งหรีดกันมา การเลี้ยงจิ้งหรีดของน้านิดกับน้าพจน์ถามว่าสะดุดไหม ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดินช้าบ้างเดินเร็วบ้างแต่ยังเดินไปได้เรื่อยๆนะแล้วถามว่าเพื่อนๆที่บ่นกันเพื่อนๆที่โพสต์กัน วันนี้ จะเลิกเลี้ยงจิ้งหรีดได้ไหม เกิดบางคนอยากเลิกเลี้ยงหรือตัดสินใจเลิกเลี้ยงแล้วถามว่าจะไปทำอาชีพอะไร จะไปเลี้ยงอะไรต่อ แล้วคิดว่าที่ตัดสินใจไปเลี้ยงอ่ะ จะเจอปัญหาแบบเดิมไหม นะในเรื่องสมมติไปเลี้ยงไก่ไข่ จะเจอปัญหาหัวอาหารแพงไหมราคาไข่ลดลงไหม หรือผลิตออกมาแล้วไม่มีคนซื้อไหม จริงๆบอกแบบนี้ว่ามันเป็นทุกอย่างมันเป็นทุกวงการมันเป็นทุกอาชีพนะคะอย่างน้านิดเอง เห็นแม่มาทำนามาตลอดอ่ะ ก็ได้ยินแกบ่นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กจนกระทั่งน้านิดแก่แล้วเนี่ยแก่แล้วนะ ก็ยังเห็นเขาทำนากันอยู่ นะถามว่าเราจะบ่นไปทำไมบ่นแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้นะ การปรับขึ้นราคาของอาหารมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาดค่ะเมื่อก่อนคนเลี้ยงจิ้งหรีดยังไม่เยอะ นะราคาก็อาจจะ พอจับต้องได้ แต่ถามว่ารุ่นพี่ที่เขาเคยเลี้ยง10 กว่าปีที่แล้วอะ อาหารเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอะมันถูกกว่าตอนนี้อีก นั่นเพราะอะไรนั่นเพราะว่าการเดินทางของราคาค่ะ เงินเฟ้ออะไรต่างๆมันมาเข้าร่วมด้วยบวกกับ โรคโควิดอะไรต่างๆเข้ามาเศรษฐกิจเลยปรับตัวสินค้าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายของมันมันก็ปรับตัวขึ้น แล้วทีนี้ทำไมคนเลี้ยงจิ้งหรีดถึงเดือดร้อนเนื่องจากว่าราคาที่เราขายอะค่ะเราไม่ได้ตั้งเองมันไม่ใช่ราคาของเราเอง ถูกต้องไหมมันเป็นราคาที่เราขายผ่านคนกลาง ทีนี้ถ้าเราขายแพงก็กลัวเขาจะไม่ซื้อ ถูกไหมคะ พอเขาให้ราคาเท่านี้ ต่อรองยังไงเขาก็ไม่ให้ถ้าสูงกว่านี้เขาซื้อไม่ได้นะเราต้องเทขายสุดท้ายก็มานั่งบ่นว่า ซื้อถูก ขายจิ้งหรีดถูกไม่คุ้มทุนขาดทุนโน่นนี่นั่น สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราไปรอดในทุกอาชีพได้นะคะ คือ เราต้องเป็นคนผลิตเอง เราต้องเป็นคนจัดจำหน่ายเอง นะคะไม่ใช่เราเป็นต้นน้ำแล้วไปเอาราคาที่ปลายน้ำทุกๆคนทุกๆขั้นของการเดินทางมันมีค่าใช้จ่ายค่ะ มันก็ต้องบวกเข้าไป นะตรงนี้สมมติว่าเราเป็นคนซื้อ เราไปซื้อจิ้งหรีดเพื่อนซื้อแมลงเพื่อน ราคาที่เราตกลงกับลูกค้าที่เราจะต้องเอาไปให้นะสมมติ100 บาท เรามาซื้อแมลงเนี่ย เรามาซื้อที่100มันก็ไม่ได้กำไรถูกไหม มันก็ต้องซื้อต่ำกว่า100ฉะนั้นถ้าเราเป็นคนผลิตแล้วเราไม่ไปขายเองรอให้เขามาซื้อ เราก็ต้องเป็น ฝ่ายยอมรับในราคาค่ะถ้าเราไม่ขายก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ถูกไหม ฉะนั้นคนใหม่ที่คิดจะเลี้ยงการเลี้ยงจิ้งหรีดอะสนใจในอาชีพเนี่ย ควรที่จะทำตลาดของตัวเองด้วย นะคะมันถึงจะไปได้ไม่ใช่หวังพึ่งตลาดคนอื่นแล้วรอเขามาซื้อให้เขาราคามาให้ต่อรองอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเขาไปที่อื่น แบบนี้ ไปไม่ได้ค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกเลี้ยง ทำไมในเมื่อเลี้ยงไปแล้วมันไม่ได้กำไรเลี้ยงไปแล้วมันไม่มีให้มีรายได้ เลี้ยงไปก็ซื้อแต่อาหารให้กินอะไรประมาณเนี้ย นะมันก็เป็นวังวนเดิมที่คนออกก็ออกด้วยเหตุนี้ที่คนเข้ามาสักพักหนึ่งก็ออกด้วยเหตุนี้ ฉะนั้นคนที่อยู่ได้คือเลี้ยงให้น้อยบ่อ อย่าไปเลี้ยงจำนวนเยอะพอจำนวนเยอะออกเยอะต้องหาคนช่วยซื้อ แต่เลี้ยงน้อยบ่อ ขายเองได้ ขายไม่หมดใส่ตู้แช่ไว้ วันหลังเอาไปขายอีก กว่ารอบใหม่จะออกกว่ารอบใหม่จะแก่กว่ารอบใหม่จะโตเต็มวัย นะใช้เวลาร่วมๆเดือนเดือนเศษๆระยะเวลานั้นนะเราก็สามารถระบายของที่เราเก็บก่อนหน้านั้นนะออกไปได้ หลักง่ายๆค่ะ นะดูแลรับผิดชอบชีวิตเราเองอย่าไปฝากชีวิตทั้งชีวิตหรือความหวัง ทุกอย่างกับคนอื่นนะคะ แล้วทุกอย่างจะไปได้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ